กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Jack Kee Forza นะฮะ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันวิธีการปรับ Compression แล้วก็ Rebound ในแบบฉบับของผมนะครับแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ ทำความเข้าใจกับ Compression ก่อนนะครับ Compression ก็คือแรงกดนะครับ ตัวเลขน้อย โชคของเราเนี่ยจะนิ่ม เลขเยอะโชคของเราเนี่ยจะแข็งนะครับ ค่าที่เขาให้มาค่ากลางโรงงานก็คืออยู่ที่8นะครับวิธีการปรับให้ถูกใจนะฮะให้ลองขี่แล้วก็หมุนทีละ2คลิกนะครับ บวกหรือลบอันนี้ต้องลองดูนะครับอันนี้จะบอกค่า เขาเรียกสูตรสำเร็จเนี่ยบอกยากมากนะครับ ต่อไปนะครับตัว rebound นะครับ rebound ก็คือ ตัวที่ทำให้โชคของเราเนี่ยคืนตัวช้าหรือเร็วนะครับเลขน้อยคืนตัวเร็วเลขเยอะคืนตัวช้านะครับจำไว้ให้ดีนะ ก็ค่าที่เขาให้มาก็8เช่นกันนะครับค่ากลางนะครับ วิธีการปรับนะครับ มันขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้ด้วยนะก็คือยิ่งเราชอบทำความเร็วสูงๆนะครับแนะนำให้ปรับตัวเลขไปเยอะๆนะฮะ รถของเราเนี่ยจะเกาะถนนมากนะครับในทางกลับกันนะครับถ้าเรา ขี่ช้าๆนะครับ รถของเราเนี่ยก็จะเหมือนขี่ท่อนไม้นั่นเองนะครับ แนวทางในการปรับนะครับก็สำหรับผมเนี่ยความเร็วที่ผมใช้จะอยู่ประมาณ100ถึง120นะครับถนนก็จะเป็น พวกถนนคอนกรีตแล้วก็ลาดยางทั่วไปมีหลุมบ้างนะฮะมีคอสะพานบ้างผมก็จะปรับอยู่ที่ตัว compress เนี่ย compression จะอยู่ที่ประมาณ6ถึง8ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว rebound นะครับผมจะปรับไปที่12นะครับมันจะเข้ากับการขับขี่ที่ผมใช้อยู่ด้วยนะฮะก็คือในช่วงความเร็วนี้เนี่ยประมาณ120เนี่ยโอ้เจอคอสะพานเนี่ย รถเกาะมากนะครับมันไม่โยนตอนที่มันคืนตัวครับมันจะทำให้รถนิ่งนะครับยิ่งเจอหลุมติดกันนะฮะโอ้โห feeling ผมบอกเลยว่านี่นะฮะ มันคือ โชคอัพ Profender ที่เหมาะกับการใช้งานในถนนสภาพเมืองไทยนั่นเองนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านที่จะเอาแนวทางไปปรับใช้ ในรถของท่านนะครับก็อย่าลืมนะฮะ ในการปรับโชคอัพนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องปรับค่า sag ให้ได้ก่อนนะครับพอได้ค่า sag แล้วเนี่ยอย่างอื่นก็ค่อยว่ากันนะครับประมาณนี้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ